กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ทางน้องแหล่ก็มาเต้าทานพ่อแม่พี่น้องมา หาแม่เฒ่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็บ่อันนั้นปานใดทางน้องแหล่อันนั้น ตาตูบหน่อยหนึ่งตาบ่สำกัน โดยจักเป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเจ็บ เจ็บอยู่หน่อยหนึ่งก็ไปเจ็บแห้งดอกโดยก็สิไปหาทางแม่เฒ่าเพิ่นเลย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังเห็นหยังอยู่เด้นะ อ่ะสบายดีเด็กๆ ว้าวอิหยังนั่นนั้น เรากำลัง <laughs> เห็ดหยังเกลือไก่อยู่ติ
ไก่ไป ไก่อยู่เช้าขำ
เฮาก็โดนๆบ่ได้แวะมาฮะก็แวะมามื้อนี้แหละ มาประเทศนั่นได้ทั้งน้ำใหม่ เขาซื้อมาให้เจ้าตั้งแต่มื้อใดนี่นะ
เมื่อวันเสาร์
มื้อวันเสาร์โอ้ เฮาผัดไปเวียกเฮาบ่ได้มานํเฮา
วันเสาร์วันที่
โอ้ย
สอง
ดีแล้วเนาะบัดนี้มีอันน้ำใส่แล้ว แบบ
เออ
ใส่อาบพร้อมบ่หรือว่าใส่ตัวนี้หรือว่าแบบ
ก็ดี ใช้อาบพอ อาบ
คันอาบได้ลงไปอาบอยู่หนองซะดอก
ที่อาบคุณก็อาบที่อาบพี่ก็อาบ
อาบสองทางเนาะ
มันดีได้อันนั้นสบายละสบายมันดีได้หิ้วมา ให้เขาให้กิน
อยู่ใกล้ก็ใครแน่ ยังบ่ได้หิวนักตั้งแต่น้องพุ่นมาพี่
ใช่ไหม
ใหญ่เติบเลยเนาะไก่ก็ได้
ไง
ไก่น้อยนี่ กินข้าวแล้วบ่หรือยัง เออ มื้อนี้ก็ไปตัดพื้นอีกบ่
ไปล่ะ ไปก็ไม่ได้แล้ว อยู่เฮือนทำแม่มึงไปเอาไม่เช่าไปเอามาไม่ได้
บ่ไปก็ย้าเจ้า
หามมึงรอ
เพื่อนน่ะแล้ว
ไม่ไป
สบายดี
อีน่าก็แม่มึง
สบายดี สบายดี
อีน่าก็
แนมมาแต่พี่ก็กองจนสิแล้วแล้วเนาะอันเตาถ่านเจ้า
แล้วก็ได้กอง
ละน้อยอย่ามาสอเอื้อยละ
มึงไปอยู่ที่นั่นที่
ฮะ
แล้วละหายังไม้มีพ่อถึงท่าไม้อีกมือ อื่นไปเลยสิแดง
ไม่แซมมันบ่
ไม้สีแอมมันไม้มีพ่อมืออื่นสิเอาน้ำบรอดที่
ป้าเอ็นหน้าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเนาะอยู่เทิงเฮือนพุ จะมาโดนแล้วบ่มาแต่ตัดพื้นนี่แล้วก็ว่าหากะมา
มา โอ้มาแต่
มาแต่ถึงแหละ
มาแต่3 โมง
เอิ้น ลิ้นเฮ็ดหยังอันนั้นนะ อุ้ยเนาะ เห็นอันลาตีเพิ่นแชทหาเฮาอ่ะเพิ่นหาเจ้าอ่ะ เพิ่นว่าเอาจักเอาอิหยังมาให้เจ้าเพิ่นว่าได้ เฮาก็เลยว่า
ใช่
เจ้าน่ะอยู่เฮือนแม่พู้นว่ะ
คุณ
เฮือนแม่เฮาพู้น
ไปนำคุณเลย เด็ก ไข่มากิน
ไข้ในอากาศก็แบบอยากเศร้าๆหนาวแน่เนาะ
อากาศก็
ตอนบุญประทาดหนาวขนาด
พอได้เยอะ จำนี้กูนอนแล้วจำนี้
ได้ทั้งน้ำเลยสบายบัดนี้
สบาย
กลางค่ำกลางคืนเจ้าก็ใส่อันไผ่ใต้คือเก่าอ่ะ
คือเก้าน่ะ
<laughs>
ใช้สเกงนะ
ไผ่ตะเกง
ใช้สเกง
ตะเกียง
ใช้
เอื้อนก็บ่ถือ
อิ่มไปใช้อิ่มขาดจะได้ในหินคือกัน
เต้าก่อนๆนี่เจ้าได้จักสอบสถานนะ
ใช้ชามชี้
โอ้30ก็ได้หลายอยู่เด้ไผน่ะมา จักผู้ใดมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นบ่ดี บ่ดีแล้วเอามา
จักว่าแม่นรถสีแบบนี้ก็ คือสิแม่นอยู่
แม่นน่ะบ่ดี
เตาถ่านผู้ใดอยู่นี่นี่
จะแต่ง
โอ้
บ่ดีเยอะปลูกไม้ปลูกเฮินเฮอบ่ชื่อเต้มางแล้วชื่อ
ผู้ใดก็
ปลูกเฮินเฮอบ่ชื่อเป็นบ่ดี
โอ้
มางแล้วเฮินชื่อ
ไอเจิดบ่ โอ้ ไอคำสุกเพิ่นเนาะ เพิ่นขวัดถ่านบ่เนาะอะนะ
แม่น มันเขาทานได้
มื้อนี้เฮาก็แบบอันนั้นนะสิแวะมาแต่ละเทื่อก็แบบมาค่ำตลอด มื้อนี้เลิกเว้นก็เลยมาเลย มื้อวานนี่ก็ว่าสิมาหาเจ้าแต่ว่า เห็นไผมารถบักหลายๆคันเฮาก็เลยบ่ได้แวะมาซ้ำ
บ้านนี้บอก
แม่น
บ้านนี้ก็ แถวมีหน้า มาไทย มีว่า คันนี้ก็บ่ดีเอาไม้มาส่ง ลูกจืด
โอ้
ไม้หืน
เฮาคิดว่าเรามาหาเจ้าซะดอก
ก็ จะมีหน้าแล้วมา จะมีหน้ามาถ่ายคลิป
มาบัดนี้อันมีอันเตียงนั่งพร้อมพ่อแม่พี่น้อง มีเตียงนั่งแล้วก็ เฮ็ดคันไดใหม่ เห็ด เอ้า จะไปดังไพ่ในไซบัดนี้ เออ แนมหาเตาไผ่กับบ่เห็นทางน้องแหล่ก็ได้ เอออยู่นี่บัดนี้ สวัสดีป้าบน
สบายดีกินขนม
<laughs> ไปอยู่
น้ำบาลี่มาผา
โอ้ ใครไปทางพุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีหยังอันนี้ สะอมแห้ง <laughs> ผักคะอื่นภาษาลาว นั่งสบายแล้วบัดนี้มีอัน เตียงคักแน่ ไก่บ่ตอดบ่หอยตะเหล่นตะเหล่นบ่ละน้อย เฮาแนมบ่เห็นเตาไฟเมื่อกี้นี่อะกุ้ย
กินนะตัวไฟกระเจ
อันนี้ของไผซะ
เป็นห้องอัน เขาเขียนหน้าเอามาพร้อมแท่งนี้แล้ว
โอ้ เอามาพร้อมแท่งโอ้แท่งใหญ่เติบพ่อแม่พี่น้องแบบ ใส่กัน ใส่ได้หลายแหละ ซื้อเอาบ่น้ำนี่หรือว่าอะไรนี่นะ โอ้ ใหญ่บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แท่งแบบไม้ทุ่งนะพัดมันบ่มีคือว่ามีนา ว่าแนวนี้ดอก ได้ยินเพิ่นเว้า มานะก็ขึ้นฮอดอัน นั่น
แน่
อ้าวนั่น ไก่ไล่ตีเพิ่น
ไก่ใหญ่พี่เถอะ
อันนี้ก็แม่นบ่ไก่เจ้านี่ โอ้เขาคิดว่ามีแต่ไก่น้อยกับแม่หั่นใด
บ่ แม่นี่ก็แม่เอามาแต่แม่มึง
ในน่ะก็แม่นบ่
แม่ ในนี่ก็แม่ไม่ได้
ไปเบิ่งก่อน
แม่เฮา
อิ่มแล้วก็เข้านอนแล้วเนาะค่ำเลย
อิ่มแล้วไปข้างนอก แม่นี่น่ะพักหาก็ออกมา เบิ่ง จ้ะ ลงไม่หัน
มานั่งเกลือไก่อยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง
ลงไป
เสะเสะ
มาบักมัม
มาขี้ดื้อเลย แรงขึ้นโต๊ะขึ้นตังแบบนี้แหละมาเลย เอ๊ะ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  อื่นก็บ่อยากมาปานใด
ผู้เจ้าไม่มากก็มาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวดื้อแท้ๆ เป็นหยังเจ้านี่นี่ฮะ เออเออเจ็บเจ็บ
กูกินข้าวมาได้พุ่นแล้วแรงก็แล้วมัน
อืม
กินอิ่มเลยแหละกินปลากินให้แล้วแรงเขาไม่
ยังเลยสิเห็นยังอะนะสิดังไพ่บ่
จ้ะ ดังไอ้เพิ่งทำนะไม่ได้กินเลย
แล้วหนาวเหรอ
กูมาแต่หัน กองท่านนั่นก็แกชื่อป้าไว้หันเลยคือใกล้
มันก็เริ่มเศร้าหนาวแล้วบัดนี้
ไม่ได้หนาว
ใครแน่ดอก เวลาอาบน้ำก็จังบ่หนาวปานใด
มาแล้วก็อาบน้ำพอดีใช่นี่ติ่งกับคุมันไปอา กินมันผักมันไม่งี้ แม่ไปกันเยอะกินได้บ่อย
นางเผาไก่
นางเผาไก่
เดี๋ยวเฮาเบิ่งเฮาย่างไปเบิ่งเตาถ่านเจ้าก่อนเด้อบัดนี้ เจ้าหากะกองยังบ่ได้อันนั้นแล้วเนาะ
ตรงนี้เป็นแล้วมื้ออื่น
ไปเบิ่งก่อนหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่ก็มาเห็นแล้วเพิ่น ได้ทางน้ำไปทีเรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องได้น้ำสอกน้ำใส่ จังบ่ได้ไปหามไกล ไปตักไกล นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเตาถ่านเล่า เราก็กองยังบ่แล้วยังไม่น้อยเล็กๆน้อยๆมาแซม ก็ลายเติบประมาณ 3-4 โลพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิพอซำนี้แหละสิไปหาทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนบัดนี้ โดยก็มาเบิ่งซำนี้ โดยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดพี่แล้วกะ ทางน้องเล็กก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิเมื่อแล้วนะบัดนี้ แม่นอ่ะ สบายดีเด้อสิเมื่อปะแล้ว
สบายดี
คนก็อยู่เทิงคนบ่ไปนะ พบแล้วมื้อวานนี่แหละ แม่น โดยผมไป โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง อ้ายเห็นแล้วเอา ให้อ้ายทงแล้วไปส่ง โดยพ่อแม่พี่น้องก็มาหาแม่เฒ่าเพิ่นก็แบบ เพิ่นก็ได้ทางน้ำใส่ก็ดีใจน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหล่ก็ มีโอกาสได้แวะมาหาลาวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องโดยก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทาง พ่อแม่พี่น้องที่ หับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี